มีเรื่องที่เราต้องตามกันต่อนะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เป็นข่าวดังเลยที่ฉะเชิงเทรา
ครับ อืม
การตามตัว
ครับ
นะผู้ที่มากับรถกระบะสีขาวคันหนึ่งนะคะ
ใช่
นำเด็กทารกนะคะไปวางเอาไว้ที่บริเวณซุ้มทางเข้าวัดสมานรัตนาราม
อืม ครับ ใช่
ที่ฉะเชิงเทราก็เมื่อตอนเที่ยงคุยเรื่องนี้กับพี่อทยาบอกว่า
ครับ
ไม่น่าตามยาก
อืม
คือนอกจากภาพมุมนั้นแล้วน่าจะมีมุมอื่นที่เห็นทะเบียนแล้วก็น่าจะตามไปได้ว่ารถคันนี้ขับมุ่งหน้าไปทางไหนยังไง
อืม ก็เหมือนแบบว่ามีการตรวจสอบกล้องตามกล้อ่งวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆว่า
ใช ใช่
ที่คาดว่าเอ๊ะเขาน่าจะขับรถไปไหนอย่างไร
ถูกแล้วก็ตอนบ่ายก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้เลยใช่
ซึ่ง อืม ใช่ไหมฮะก็เจอตัวแล้วเพราะว่าหลังจากที่นำหนูน้อยคนนี้ไปไว้ที่วัดตั้งแต่ตอนตี 2กว่าๆได้นะนั่นแหละฮะใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณ
ครับผม
ตีสองกว่าๆนะคะที่กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ในภาพนั้นเนี่ยมีรถยนต์กระบะ4ประตูสีขาวมาจอดค่ะ
ครับ ครับ
ก่อนที่คนที่นั่งเนี่ยนะคะเป็นหญิง
อืม
สวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีขาวจะลงมาจากรถค่ะแล้วก็เหมือน
ครับ
ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนเขากำลังอุ้มอะไรสักอย่างนึงนะคะ
ใช่
หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาอุ้มมาอยู่ในอ้อมอกเนี่ยเขาก็ไปวางไว้
อืม
นะบริเวณหลังท้าวเวสสุวรรณก็ตรงนั้นก็คือจะเป็นเหมือนซุ้มทางเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ก่อนที่จะกลับขึ้นมาที่รถแล้วรถคันนั้นก็ขับออกไป
อืม
หลังจากที่รถขับออกไปแล้วก็มีสุนัขจรแถวนั้นน่ะเหมือนเขาแบบอะไรยังไงใช่ไหม
อา
เขาก็เดินไปดูนะเหมือนไปดมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สุนัขมันก็คงแปลกอะ
ใช่
ก็แบบมีการจับมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่านี่แหละก็เลยมีคนทราบเรื่องแล้วก็รวมถึงท่านเจ้าอาวาสด้วยคือแน่นอนอ่ะท่านเจ้าอาวาสคือพระเนี่ยก็จะต้องออกมาบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืด
อืม ถูกต้อง
ก็เลยทราบว่าคือทางเพจก็โพสต์เลยตอนนั้นน่ะ
ครับ
นะเราก็เห็นข่าวจากเพจนี้แหละนะคะเพจวัดสมานรัตนารามก็บอกว่ามีคนเอาเด็กผู้ชายเพิ่งเกิดมาทิ้งไว้
อืม ครับ อืม
ตรงซุ้มประตูหน้าวัดสมานรัตนารามมีคนมาพบตอน
ครับ
5:45
ครับ
เช้าวันนี้ก็ปรากฏว่าพอเป็นข่าวไปก็สร้างความหดหู่ใจให้กับผู้ที่ติดตามแล้วก็พบเห็นเหตุการณ์เป็นอย่างมากนะคะ
อืม ถูกต้องนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปคือล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ 25 กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
ที่ห้องสืบสวนตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราทางเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัว ผู้ชายนะเป็นชายอายุ 19 ปีเป็นผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวและเป็นพ่อของเด็กชายคนดังกล่าวด้วยมาทำการสืบสวนก่อนจะส่งมอบพนักงานสอบสวนดำเนินคดีส่วนผู้หญิงที่ว่ามีการเสื้อเหลืองนี่แหละที่มีการนำ
ค่ะเสื้อเหลือง
เด็กคนนี้มาทิ้งก็คือเป็นแม่นี่แหละนะอายุ 19 ปีนะครับส่วนขณะนี้เนี่ยทางตัวคุณแม่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโพเนื่องจากว่า เห็นว่ายังมีเรื่องของ บาดเจ็บบาดแผล
บาดแผลจากการคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกต้องใช่ใช่นะฮะ
ก็คนที่เป็นพ่อเนี่ยก็คือทั้งสองคนอายุ19ปีทั้งสองคนเลยอ่ะอายุก็ยังไม่เยอะนะ
อืม ใช่ ถูกครับ
ก็คือก็บอกกับตำรวจบอกว่าสาเหตุที่นำลูกมาทิ้งไว้ที่ซุ้มทางเข้าวัดสมานเนี่ยนะ มองว่ามันเป็นที่พลุกพล่านอาจจะมีคนเห็นแล้วก็รับลูกของตนไปเลี้ยง บอกว่าไม่ได้มีเจตนาให้ลูกเสียชีวิต ตัวเองทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเมื่อตอนกลางดึกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเด็กร้องภายในห้อง แล้วก็พบว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วตอนนั้นคือสับสนมากเพราะมีปัญหาเรื่องการเงินและไม่มีใครเลี้ยงดูลูกเนื่องจากตนเองเป็นคนต่างถิ่น
ครับ
เขาก็พูดว่าเขาเนี่ยมาจากอุ
อืมอืมฮะ
บลราชธานีนะคะมาทำงานในโรงงานในพื้นที่ฉะเชิงเทรา
ครับ อืม
นะคะแล้วก็หยุดทำงานที่เดียวกับภรรยานี่แหละ
ครับ
แล้วก็หลังจากขึ้นรถมาได้ก็พูดคุยนะคะกับภรรยาว่าสงสารลูกแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้คือเขาก็อ้างว่าเขาพูดแบบนี้นะ
ใช่ เขาก็พูดมา ครับ
นะคะเพราะบอกว่าทำไมอ่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้คือก็ไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครทราบเลยทั้งสองฝั่ง
เอา ก็ ทั้งสองบ้านคือยังไม่รู้ว่าคบหาหรือว่าคือมีเด็กมาแล้วหมายถึงว่าตั้งท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่ใช
เออ่ ครับก็สุดท้ายเนี่ยคือทางบ้านก็มารู้แหละมารู้ตอนที่ว่าเป็นข่าวแล้วก็ได้โทรศัพท์มาหาพวกตนหลังจากนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ตัวของฝ่ายชายก็คือตัวคุณพ่อของเด็กเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปยังวัดนะครับขอลูกชายจากท่านเจ้าคุณกลับมาดูแลเลี้ยงดูแล้วก็ต้องปรึกษากับผู้ปกครองว่าจะนำลูกชายเนี่ยกลับไปเลี้ยงที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปแล้วก็ขอโทษสังคมที่กระทำเรื่องแบบนี้ตนเองคิดน้อยไปและไม่มีเจตนาจะ
ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายลูก
อืมค่ะก็ตำรวจบอกว่านี่แหละก็เรื่องนี้นะคะติดตามไล่กล้องวงจรปิดจนสามารถระบุทะเบียนผู้ครอบครองรถได้ก่อนจะนำกำลังไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งใกล้กับโรงงานที่ทั้งสองคนเขาทำงานอยู่นั่นแหละก็คือพื้นที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็ตอนนั้นไปเจอรถแต่ไม่เจอคนก็เลยสอบถามข้างห้องว่าเจ้าของรถไปไหนก็บอกว่าพาภรรยาไปที่โรงพยาบาล
อะไรอย่างนี้ ครับ อืม อืมครับ
ก็เลยเดินทางไปก็ประกอบกับก็ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างที่เขาบอกแหละว่าตอนนี้ก็คือญาติทราบแล้ว
นะฮะ อืมใช่
ก็คงจะเห็นจากภาพข่าวคลิป
ถูก
ในวงจรปิดอะเนาะคือถ้าคนรู้จักกันมันก็ต้องรู้แหละว่าเอ้ย
ใช่ครับ ใครล่ะเออใช่
เป็นใครอะไรยังไงใช่หรือแม้แต่เพื่อนฝูงหรืออะไรแบบนี้นะ
อืมอืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายลูกแต่ว่ามันรู้สึกสับสน แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าทางครอบครัวทั้งสองฝั่งก็ทราบแล้วแหละ
โอเคเขาทราบก็คงจะเป็นเรื่องของผู้ปกครองแล้วล่ะเดี๋ยวคงเขาก็คงจะต้องเข้าไปช่วยเหลือในการดูแลแหละแล้วก็ในส่วนของตัวพ่อและแม่เด็กเองก็คงจะต้องมีการวางแผนแล้วพูดคุยว่า
อืม ค่ะ ใช
โอเคต่อ่ไปเนี่ย กัน
เออ